ขออนุญาตที่จะแนะนำรายนามท่านผู้มีเกียรติการสังคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะเพื่อใช้ในการเกษตรจัดขึ้นในวันพุธที่
ให้กับเกษตรกรสามารถนำเศษวัสดุเหลือใช้ เกษตรกรสามารถผลิตปุ๋ย เก้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า จุดมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น ในปัจจุบันจำผัก เศษเปลือกผลไม้ ใบไม้นำมาทำเป็นอาหารเลี้ยงไส้เดือน เพื่อผลิตปุ๋ย ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการอบรมผลิตไส้เดือนดิน
ร่วมในโครงการนี้ทุกคนนะครับ แล้วก็เรียนตัวแทน ทางฝ่ายสจมาหรอบุคลากรของไม่ได้ไม่ได้เจอสภาเกษตรกร แต่ว่าทางสมาชิกท่านรองชัยวัฒน์ผลลูกอินท่านอุดมศักดิ์เจริญวุฒิท่านพันศักดิ์เขตวัฒน์น้อยในช่วงปีสองปีที่ผ่านมา อย่าง smart farmer กลุ่มแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆกันก็สามารถพูดคุย กันได้ด้วยคนเพื่อนอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถช่วยตรงนี้ได้การเกษตรที่ราคาสูงขึ้นนะฮะก็เราก็ต้องดูว่าจะหาวิธี
ประกอบด้วยเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชลบุรีมงคลตะวันออกและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
บอกต่อด้วยนะครับให้กับ
ท่าน เลยค่ะอำเภอที่สองจะเป็นอำเภอศรีราชานะคะและตามด้วยอำเภอพนัสนิคมค่ะเตรียมไว้เลยค่ะสองท่านค่ะ
แป๊บนะครับสองคนว่ามันมันหนักนะ
หนักครับโอเค
ค่ะหนักมากนะ
ครับครับ
เดี๋ยวเอาไปเอาไปอบ
อำเภอต่อไปเป็นอำเภอพนัสนิคม
โอเค
ค่ะและขอเชิญเกษตรกร
อันนี้มันยังตัวเล็กอยู่นะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะอำเภอสัตหีบค่ะและตามด้วยอำเภอเกาะจันทร์ ยิ้มได้ใต้แมสค่ะ
ยิ้มได้ห้าร้อย
และหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมนะคะเราจะแจกอุปกรณ์ให้กับทุกท่าน